Peter Thiel ชื่อนี้หลายคนในวงการเทคโนโลยีน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เขาคือหนึ่งในนักลงทุนที่ทรงอิทธิพลที่สุดใน Silicon Valley เลยก็ว่าได้ แต่ล่าสุดเขากำลังส่งสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่ครับ เขาเชื่อว่ากระแส เอ ไอ ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ อาจจะเป็นภาพซ้อนของฟองสบู่ .com เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้ วันนี้เราจะมาถอดรหัสความคิดของเขากันครับ ว่าทำไมเขาถึงมองแบบนั้น
หัวใจสำคัญในการลงทุนของ Peter Thiel เนี่ยนะครับ สรุปอยู่ในประโยคนี้เลย competition is for loser หรือการแข่งขันมีไว้สำหรับผู้แพ้ครับ ฟังดูแรงใช่ไหมครับ แต่ปรัชญานี้แหละที่ทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐี และมันก็เป็นกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาการตัดสินใจของเขาทั้งหมด ที่เรากำลังจะคุยกันครับ
แล้วนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ชายคนที่เชื่อในการผูกขาด คนที่บอกว่าการแข่งขันมีไว้สำหรับผู้แพ้ กลับตัดสินใจเทขายหุ้น NVIDIA ทิ้งทั้งหมด ย้ำนะครับ ขายทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ทั้งทั้งที่ NVIDIA เนี่ยก็เปรียบเสมือนเจ้าแห่งตลาด เอ ไอ แท้ๆ คำถามตัวโตๆเลยก็คือ ทำไมล่ะครับ
โอเคครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนั้นเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักกันก่อน ว่า Peter Thiel คือใคร แล้วทำไมแค่เขาขยับตัวนิดเดียวทั้ง Silicon Valley ถึงต้องหันมามองกันเป็นตาเดียวเลย
โปรไฟล์ของเขาไม่ธรรมดาเลยนะครับ เขาคือคนที่ถูกเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อ หรือ The Don แห่งแก๊ง PayPal Mafia ซึ่งก็คือกลุ่มคนที่สร้างบริษัทอย่าง Tesla LinkedIn แล้วก็ YouTube ขึ้นมา เขายังเป็นนักลงทุนนอกบริษัทคนแรกของ Facebook เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Palantir บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลยักษ์ใหญ่ แถมยังมีอิทธิพลทางการเมืองสูงมาก จนถูกเรียกว่าเป็น Kingmaker ตัวจริงเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเขามันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยครับ มันเป็นสัญญาณที่ทั้งวงการเทคโนโลยีต้องจับตามอง
หัวใจหลักของเขาก็คือปรัชญาที่ชื่อว่า zero to one ครับ พูดง่ายๆก็คือเขาเชื่อว่าการสร้างมูลค่าที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้มาจากการไปแข่งกับคนอื่นในตลาดที่มีอยู่แล้ว แต่มาจากการสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาจนผูกขาดตลาดได้แบบสิ้นเชิง ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า แล้วทำไมเขาถึงทิ้ง NVIDIA ไปล่ะครับ ในเมื่อ NVIDIA ก็ดูเหมือนจะเป็นผู้ผูกขาดตลาดชิป เอ ไอ แบบเบ็ดเสร็จนี่แหละ คือความย้อนแย้งที่เราจะมาหาคำตอบกัน
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูข้อมูลจริง ๆ กันเลยดีกว่า มาดูกันว่าพอร์ตการลงทุนของเขาในไตรมาสล่าสุดเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน
จากภาพนี้จะเห็นเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ NVIDIA คือการเดิมพันที่ใหญ่ที่สุดของเขาเลย คิดเป็นสัดส่วนมหาศาลถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมด คือเรียกว่าเทหมดหน้าตักเลยก็ว่าได้ครับ แล้วดูภาพนี้สิครับ นี่คือภาพหลังการเปลี่ยนแปลง ส่วนที่เป็น NVIDIA หายไปเลยครับ เกลี้ยงเลย แล้วกลายเป็นหุ้นเทค ยักษ์ใหญ่ที่หลายคนมองว่าปลอดภัยกว่าอย่าง Apple กับ Microsoft เข้ามาแทนที่ นี่คือการเปลี่ยนทิศทางแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ
ตารางนี้ยิ่งสรุปภาพให้เห็นชัดขึ้นไปอีกครับ เขาขาย NVIDIA ทิ้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหตุผลก็คือ เขามองว่ามูลค่ามันพุ่งไปถึงจุดสูงสุดแล้ว และความเสี่ยงมันสูงเกินไป ลดสัดส่วน Tesla ลงไปเยอะมากถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เพื่อลดความผันผวน แล้วก็ขาย Vistra ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับพลังงานทิ้งทั้งหมดเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้อาจจะสะท้อนมุมมองเชิงลบต่อประเด็นที่ว่า เอ ไอ ต้องใช้พลังงานมหาศาลในอนาคตก็ได้นะครับ จากนั้นก็ย้ายเงินทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในที่ที่เขาเรียกว่าหลุมหลบภัย ซึ่งก็คือ Apple และ Microsoft ที่เขาอาจจะมองว่าเป็นธุรกิจผูกขาดตัวจริงที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาว แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่า Peter Thiel เนี่ยเขาไม่ได้เคลื่อนไหวอยู่คนเดียว เขาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้น ซึ่งก็คือการถอยทัพของกลุ่มที่เรียกว่า Smart Money ครับ หรือก็คือกลุ่มนักลงทุนสถาบันกับมหาเศรษฐีที่เชื่อกันว่า มักจะมองเห็นทิศทางตลาดได้ก่อนคนอื่นเสมอ อย่าง Stanley Druckenmiller ที่เป็นเทรดเดอร์ระดับตำนาน ก็ขายหุ้น NVIDIA ทิ้งทั้งหมดเหมือนกันเป๊ะเลยครับ โดยให้เหตุผลสั้นๆ แต่เจ็บว่า ตลาดมันรับรู้ข่าวดีไปหมดแล้ว ในขณะที่ Michael Burry ครับ ชายคนเดียวกับในหนัง The Big Short เขาไม่ใช่แค่ขายนะครับ แต่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยว่า หุ้น เอ ไอ อย่าง NVIDIA กับ Palantir จะร่วงลงด้วยการซื้อสิ่งที่เรียกว่า Put Option จำนวนมหาศาล ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ มันก็เหมือนการซื้อสิทธิ์ที่จะขายหุ้นในราคาที่กำหนดไว้นะครับ ก็คือการแทงสวนเต็มๆว่าราคาหุ้นจะต้องตกแน่นอน แต่สัญญาณที่อาจจะน่ากังวลที่สุดอาจจะเป็นเรื่องนี้ครับ คนวงในของ NVIDIA เองเลยนะครับ ตั้งแต่ ซี อี โอ อย่างเจนเซนฮวง ไปจนถึงกรรมการบริษัทคนอื่นๆ กำลังทยอยขายหุ้นของตัวเองออกมาอย่างต่อเนื่อง มูลค่ารวมๆกันนี่หลายพันล้านดอลลาร์เลยนะ คำถามที่น่าคิดก็คือ ถ้าพวกเขามั่นใจมากๆว่าบริษัทจะเติบโตต่อไปอีกไกล แล้วทำไมถึงรีบขายกันขนาดนั้นล่ะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าอะไรคือรอยร้าวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสวยงามนี้ และอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้คนเหล่านี้ พร้อมใจกันเทขายหุ้นทิ้ง ประเด็นแรกเลยคือตัวเลขนี้ครับหกแสนล้านดอลลาร์ นี่คือตัวเลขประเมินของช่องว่างมหาศาลนะครับ ระหว่างเงินที่บริษัทต่างๆ ทุ่มลงทุนไปกับโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ กับรายได้ที่ เอ ไอ สร้างกลับมาได้จริง ๆ มันเหมือนหลุมดำเลยครับ คือถ้า เอ ไอ ไม่สามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำในเร็ววันนี้ การลงทุนมหาศาลแบบนี้มันอาจจะหยุดชะงักลงได้ง่าย ๆ เลย ประเด็นที่ สอง เป็นเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยแต่สำคัญมากครับ นักวิเคราะห์บางคนเขาเรียกว่ามายากลทางบัญชีครับ คืออย่างนี้ครับ บริษัทเทคยักษ์ใหญ่บางแห่งเนี่ยเขาเลือกที่จะเช่าเซิร์ฟเวอร์ แทนที่จะซื้อขาด ผลก็คือในทางบัญชีแล้วเนี่ยรายจ่ายส่วนนี้มันไม่ถูกบันทึกเป็นรายจ่ายลงทุนก้อนใหญ่ทำให้งบกระแสเงินสดมันดูสวยงามเกินจริง แต่เบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ก็คือหนี้สินระยะยาวก้อนโต ที่มันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆครับ และถ้ามองในระยะยาวจริง ๆ แล้วฮาร์ดแวร์อย่างชิป เอ ไอ เนี่ย มันก็มีความเสี่ยงสูงมากที่จะกลายสภาพเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ หรือที่เรียกว่า commoditization พูดง่ายๆก็คือพอมีคู่แข่งมากขึ้น สุดท้ายก็จะแข่งกันที่ราคาจนกำไรลดลงเรื่อยๆ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับบริษัทอย่าง Intel หรือ Cisco ในอดีต ที่ Thiel อาจจะมองว่าในเกมนี้สุดท้ายแล้วมูลค่าที่แท้จริง มันจะตกไปอยู่กับคนที่เป็นเจ้าของซอฟต์แวร์และแพลตฟอร์มมากกว่าคนทำฮาร์ดแวร์
ปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันนำเรามาสู่หัวใจของเรื่องราวในวันนี้ครับ นั่นก็คือภาพสะท้อนที่น่ากลัวจากประวัติศาสตร์ หรือแนวคิดที่ว่า เทคโนโลยีอาจจะใช่ แต่ราคาและเวลาที่เข้าซื้ออาจจะผิดมหันต์
นี่คือคำพูดของ Thiel เองเลยนะครับ ที่เปรียบเทียบ เอ ไอ ในวันนี้กับกระแสอินเทอร์เน็ตในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เขายอมรับเต็มปากเลยว่า เอ ไอ เนี่ยจะเปลี่ยนโลกแน่นอน แต่คำถามสำคัญก็คือ ราคาที่เรากำลังจ่ายสำหรับความเชื่อนั้นในวันนี้ มันถูกต้องและถูกเวลาแล้วจริง ๆ หรือยัง
ลองดูบทเรียนจาก Amazon เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า Amazon ก็คือผู้นำตลาด e-commerce เหมือน NVIDIA ที่เป็นผู้นำตลาดชิป เอ ไอ ในวันนี้ไม่มีผิด แต่พอฟองสบู่แตกหุ้นร่วงลงไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก หนึ่งร้อยสิบสาม ดอลลาร์ เหลือแค่ ห้า ดอลลาร์กว่าๆ และก็ต้องใช้เวลานานถึง สิบ ปีเต็มๆ กว่าราคาจะกลับมาที่จุดเดิมได้ นี่คือความเสี่ยงที่มันเคยเกิดขึ้นจริงมาแล้ว
ภาพเนี้เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากครับ จากอินเทอร์เน็ตในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มาสู่ปัญญาประดิษฐ์ในวันนี้ และจากผู้นำตลาดอย่าง Amazon มาสู่ผู้นำอย่าง NVIDIA คำถามสำคัญในวันนั้นอาจจะเป็นเทคโนโลยีนี้ใช่ของจริงหรือเปล่า แต่คำถามสำคัญในวันนี้มันได้เปลี่ยนไปเป็น ราคาที่จ่ายในตอนนี้ถูกต้องแล้วหรือยัง
ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากการถอดรหัสความคิดของ Thiel ในครั้งนี้ก็คือ หนึ่ง. กลุ่มนักลงทุนที่ได้ชื่อว่าฉลาดที่สุดในโลกกำลังลดความเสี่ยงลงอย่างเห็นได้ชัด สอง. พวกเขากำลังย้ายเงินจากหุ้น เอ ไอ ที่เติบโตสูงปรี๊ดไปสู่หุ้นเทคยักษ์ใหญ่ที่มีความปลอดภัย และกระแสเงินสดมั่นคงกว่า สาม. นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าตลาดโดยรวมกำลังอยู่ในภาวะที่เรียกว่า euphoria หรือความคลั่งไคล้จนอาจจะมองข้ามปัจจัยพื้นฐานไป และ สี่. ราคาหุ้นที่จ่ายไปในวันนี้อาจจะต้องรอไปอีกเป็น สิบ ปี ถึงจะเห็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับ
และนี่คือคำถามสุดท้ายที่การกระทำของ Peter Thiel ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันครับว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ คือการลงทุนในนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลกจริง ๆ หรือเป็นเพียงแค่การเล่นเก้าอี้ดนตรี ในฟองสบู่ที่กำลังรอวันแตกสลายกันแน่
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน